แล้วคุณอรรณพเองเคยขึ้นทางด่วนแล้วหรือยังครับ
ขึ้นทางด่วนแล้วเหรอครับวัยปูนนี้นะครับ <laughs> วัยปูนนี้ด้วยความที่
จะไม่เหลืออะไร
เก็บตังค่าทางด่วนได้แล้วนะครับแล้วเราจะไปรถติดทำไมล่ะครับใช่ไหมครับ
นี่ อ้าววันนี้เจอรักแท้แล้วหรือยัง
ตอนนี้เหรอครับ
รู้ว่าวันนี้น้องยังโสดอยู่แต่พบรักแท้เอาพวกมีแฟนแล้วหรือยัง
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็คือว่ายังไม่มีครับ
ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้ามาสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรัก มุมมองแห่งรักวันนี้เป็นมุมมองของผู้ที่อยู่ในอาชีพหนึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพในฝันของวัยรุ่นยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับอาชีพนั้นคือนักจัดรายการวิทยุหรือดีเจ Disc Jockey
เป็นอาชีพที่มองดูภายนอกดูโก้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่หลายคนรู้สึกว่าทำงานกับความสุขค่ะ
ครับ
เปิดเพลงไปคุยกับท่านผู้ฟังไปนะคะ แต่จริงๆแล้วอะไรที่ทำเป็นอาชีพเนี่ยก็คงมีความยากในทุกๆอาชีพนะคะ
เรื่องนี้คุณหมอต้อพูดถูกต้องครับผมเองเนี่ยเวลาไปร้องเพลงเดี๋ยวนี้จะร้องเพลงอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะฮะต้องมีการพูดคุยกับคนดู และพูดคุยนี่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะครับ ดีเจนี่ก็ถือว่าอาชีพนี้ต้องพูดเป็นหลักนะฮะพูดนานพูดทุกวัน และจะพูดยังไงให้คนฟังเนี่ยไม่เบื่อหมุนหนีไปซะก่อนให้เขาฟังอยู่อย่างนั้นถือได้ว่าต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีวาทศิลป์ในการพูดเป็นอย่างสูง
ใช่ค่ะ และก็แขกรับเชิญของเราท่านนี้นะคะ ก็เป็นท่านที่มีศิลปะในการพูด เป็นที่ยอมรับในวงการของกลุ่มดีเจนะคะ
ครับ
แล้วยังมาเขียนหนังสือเป็นที่ประทับใจ
อ๋อ
ของอีกหลาย ๆ ท่านอีกด้วยค่ะ
ผมมีข้อมูลที่เหนือกว่านั้นอีกคุณหมอ นอกจากพูดเก่ง นะ
เขียนหนังสือเป็นที่ประทับใจแล้วยังมีอะไรอีกคะ
วาทศิลป์เป็นเลิศ เขียนหนังสือแล้วยังเป็นนี่ครับดีเจคนแรกและคนเดียวที่ถ่ายนูด <laughs> มีฉายาว่าเป็นดีเจนูดจริงไม่จริงเดี๋ยวต้องไปคุยกับเขานะฮะ
ค่ะแหมคุณฮาร์ทอย่าเพิ่งเปิดเผยหมดนะคะ แต่น่าสนใจแล้วล่ะค่ะชักอยากรู้แล้วค่ะว่าดีเจนูตท่านนี้เป็นใครกันคะ
คือคุณอรรณพ กิตติกุลดีเจหนุ่มรูปหล่อของเราวันนี้เองสวัสดีครับน้องอรรณพ
สวัสดีครับพี่ไอครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอรรณพ
ครับ
ก็เพิ่งได้ทราบกิตติศัพท์น้องอรรณพนี่เองว่าดีมันจริงมันเป็นมายังไงมันนูดขนาดไหนนูดบ๊อบบ๊อบมันหรือแบบอล่างฉางเลยมันเป็นไงครับน้อง
จริงเหรอคะ <laughs> มันเป็นมายังไงคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือผมไม่ได้อลังช้างแบบโอ้โหนอนแบบท่านี้นะครับไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้ว
อรรณพ ไม่ใช่นะ
สไตล์ผมเนี่ยจะต้องแบบบ๊อบบ๊อบแบมแบม
หรือว่า แบบมีใบบัวปิดหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ใบบัวตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ใช้ใบมะขามปิดนะครับ
ใบบัวมันใหญ่ไป
ใหญ่ไปไม่ได้ไม่ขนาดนะครับก็คือว่าเป็นแค่ชุดว่ายน้ำเป็นกางเกงว่ายน้ำเท่านั้นเอง
อ๋อ
เรื่องของเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนผมเป็นดีเจจัดรายการต่างจังหวัดใช่ไหมครับจะต้องมีการไปเยี่ยมคนฟังด้วย
ค่ะ
เป็นดีเจแล้ว
เป็นดีเจแล้วก็คือว่าเวลาไปเยี่ยมคนฟังเนี่ยเราก็อยากให้คนฟังมาแน่นสถานีเป็นภาพถ่ายออกมาเสร็จโอ้โหทำไมคนเยอะขนาดนี้
ใช่ ใช่ใช่
ผมก็เลยไปคุยกับเพื่อนนักข่าวเขาก็บอกว่าถ้าอยากโปรโมทให้คนเยอะๆเนี่ยจะต้องมีอะไรที่เด่นแปลกและสะดุดตาช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคแรกของดาราชายที่หันไปถ่ายนูดกันนะครับว่าแวมแวมบ้างเนี่ยผมก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นจุดขายก็คือว่าเราโปรโมทว่าใครก็ตามที่มาหาอรรณพที่สถานีเราจะมีรูปนูดแจก
อ๋อ
ว่าแล้วผมก็ไปคุยหารูปชุดว่ายน้ำที่เคยถ่ายกับครอบครัวเนี่ยนะครับเอา
ค่ะ
อ๋อ
มาให้เพื่อนเนี่ยช่วยลงให้
อ๋อ
ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าเพื่อนจะลงนึกว่าจะแค่เขียนแซวๆเล็กๆน้อยๆปรากฏว่าเพื่อนเป็นนักข่าวแล้วเพื่อนก็ลงครับหลังจากนั้นมาผมก็ได้รับฉายาว่าดีเจนูตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
เออ โอ้ นูต โอ้ ดีเจอันนุชไม่ใช่อันนบ
ไม่ใช่อันนี้อันนูตอะไรประมาณนี้
อันนี้ งั้นเลยเอ้าก่อนที่จะเป็นดีเจนี่
ครับ
อะไรผลักดันทำให้น้องอนบเข้ามาสู่วงการดีเจครับลองเล่าตั้งแต่ต้นหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยผมประกวด Mr. University ตั้งแต่สมัยที่ก่อนช่อง 3 จะจัดขึ้นเป็น Mr. University ของช่อง 3 เนี่ยนะครับก็ยุคนั้นประกวดแล้วบังเอิญพี่วินิตเลิศรัตนชัยเนี่ยเป็นพิธีกร
อ๋อ อ๋อพี่วินิต ครับครับ
แล้วตอนนั้นเขากำลังหาดีเจหน้าใหม่เข้าไปที่คลื่น 88 สมัยเรดิโอคลื่นสุดท้ายซ้ายมือซึ่งคุณผู้ชมยุคนั้นเนี่ยคงจะจำได้ดีเหมือนกันตอนนั้นบังเอิญผมไปประกวดแล้วเข้า 5 คนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วมันต้องมีการโชว์ความสามารถพิเศษเช่นการ lip sync ประกอบเพลง
อืม
บังเอิญช่วงนั้นเนี่ยเราอัดเสียงเพลงของพี่เบิร์ตแล้วก็ lip sync คำพูดของเราลงไปพร้อมกับแสดงจินตลีลาอย่างสวยงามตอนนั้นเนี่ยผมเลือกเพลงหัวใจดวงน้อยเด็กมีใจดวงน้อยที่ว่างเปล่าก็คือตอนนั้นคิดว่าคนประกวดอะไรก็แล้วแต่ต้องรักเด็กๆเป็นทุนเดิมใช่ไหมครับอรรณพก็รักเด็กบ้าง
อืม โอ้ อ่า เออ นี่เขาบอกอะไร
ก็ lip sync ไป
เด็กๆสเปคนบใช่ไหม
แต่เด็ก 17 18 ไม่ใช่เด็กทั่วไปนะครับ
โอ้ย ก็จะแล้วยังไงต่อ
ค่ะ
ก็คือว่าเวลา lip sync โชว์ไปปุ๊บเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งใดๆแต่พี่วินิตประทับใจในโทนเสียงเพราะว่าเสียงจะทุ้มเสียงจะมีจังหวะจากคนในการพูดเขาก็เลยท้าบทามว่าสนใจเป็นดีเจไหมตอนนั้นผมก็ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าธรรมดาภาพที่เราวาดไว้ก็คือคนที่ผ่านเวทีประกวดมาจะต้องไปเป็นดาราไปเป็นนายแบบอันนี้เอาเราไปเก็บไว้หลังไมค์เฉยเลยเนี่ย
อ๋อ อ่า อืมอืม อืม ใช่ใช่ เออ
เรา ก็เริ่มรู้สึกว่าอ่ะตกลงเราหล่อหรือไม่หล่อยังไงเนี่ยแต่ก็ตกลงรับเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนชอบลองในทุกอย่างครับ
อ๋อครับ ดี
ค่ะ
ดี
นั่นคือจุดแรกแล้วก็หมุนเวียนเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นดีเจที่ 103.5 ปัจจุบันนี้ครับ
ล่าสุดเลยนะฮะนอกจากที่เราบอกว่าเป็นดีเจแล้วนี่ครับยังมีผลงาน
เป็นดีเจ
สองเล่มใช่ไหมตอนนี้
สองเล่มครับ
ถือโอกาสนะฮะมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ
โอ้ ยอันนี้คือเล่มแรกนะครับอันนี้อรรณพเนี่ย
นี่ อันนี้อรรณพและอันนี้
ครับ
How to be DJ แตกต่างกันยังไงครับ
เล่มแรกนี่จะเป็นประสบการณ์จากการเป็นพิธีกรรายการสารคดีท่องเที่ยวนะครับเราก็จะไปแล้วเราจะมีเรื่องราวพร้อมด้วยรูปถ่ายที่เก็บเอาไว้นะครับสมัยก่อนก็ทำเพื่อโลกสวยตอนเช้าๆเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ไปซะแล้วก็เหลือเพียงความทรงจำนะครับ
อ๋อครับใช่ใช่ใช่ อืม อืม อ๋อครับ
อยู่ในเล่มนี้ส่วนอีกเล่มหนึ่ง How to be DJ เนี่ยก็จะเป็นเล่มที่รวบรวมประสบการณ์เรื่องของการเป็นดีเจตั้งแต่ยุคที่ว่าทำไมเราถึงไปถ่ายชุดว่ายน้ำทำไมเราถึงเป็นดีเจนูตเนี่ยก็จะเขียนไว้ในเล่มนี้หมดเลย
อ่า
นี่กลับมาที่เราคุยกันเรื่องดีเจว่าน้องๆวัยรุ่นก็สนใจมากแล้วหลายคนก็อาจจะมองอย่างที่ว่าเป็นดีเจนี่ดูโก้เพราะก็จะมีรุ่นพี่ดีเจหลายท่านที่อยู่ในวงการและเป็นต้นแบบอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
และเป็นงานสบาย งานชอบเลยได้ฟังเสียงเพลงอยู่กับเพลงที่ตัวเองชอบ
นี่คือภาพที่แฟนๆใช่ไหมฮะเห็น
นี่คือภาพที่ทุกคนมอง
ครับ
แต่ชีวิตหลังไมค์จริงๆมันละลื่นขนาดนั้นไหมคะ
ถึงขนาดน้ำตาเล็ดเลย
ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับชีวิตหลังไมค์จริงๆนะครับขอบอกไว้เลยว่าคนไหนที่คิดว่าดีเจสบายเนี่ยไม่ได้สบายอย่างที่คิดเพราะว่าตลอดเวลา2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงที่นั่งอยู่หลังไมค์เราต้องเครียดตลอดเราต้องมีสมาธิตลอดเพราะว่าในระหว่างที่เปิดเพลงนี้อยู่คนกำลังเพลินสบายอยู่เนี่ยเราต้องคิดอยู่แล้วว่าเพลงที่จะมาต่ออารมณ์ได้ต่อทำนองได้เนี่ยคือเพลงอะไรแล้วเราต้องดูขณะที่ว่า
อ๋อ
8:20 น.แล้วต้องมี กิจกรรมอะไรเล่นบ้างต้องมีสารคดีอะไรให้เราอ่านบ้างซึ่งสารคดีเนี่ยจะรวมอยู่ในแฟ้มครับเราต้องอาศัยการพลิกออกมาดูก่อนว่าเนื้อหาวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร
โอ้โห
อืม
แล้วก็เรื่องของการรับโทรศัพท์หลังไมค์ก็ดีหรือว่าเรื่องของการอ่านข้อความทางเพจก็ดีเป็นเรื่องที่จะทำลายสมาธิเราได้ตลอดเวลาจากการฟังเพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่คุณเปิดวิทยุแล้วกำลังซึ้งกำลังอินเนี่ยดีเจจะไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลยครับดีเจจะคอยพะวงตลอดเวลาว่า
ใช่
8:30 นเล่นเกมนี้ 8.45 ต้องรับสายโทรศัพท์เพื่อตาม activity ของสปอนเซอร์นะครับเราจะเครียดตลอดนั่นคือภาพที่เห็นกับความเป็นจริงไม่เหมือนกันคือทุกอาชีพเนี่ยจะต้องมีเบื้องหลังที่ตั้งใจแล้วก็มีสมาธิรวมไปถึงดีเจด้วยครับ
เป็นดีเจอาชีพในฝัน เป็นคนมีศิลปะการพูดดี
ครับ
หน้าตาก็ดี เป็นคนมีมุกตลกเป็นคนน่ารัก
<laughs>
รวมความทั้งหมดคือมีเสน่ห์
อย่างนี้น่าจะขุนแผนน้อยๆงั้นป่ะ
ครับ
<laughs> หมออะไร
โอ้ ย
รู้สึกไหมคะว่าความมีเสน่ห์ของเราเนี่ยบางทีอาจจะนำมาซึ่งอะไรหลายอย่างในประสบการณ์ในชีวิตที่เป็นดีเจเนี่ยค่ะเขาว่าดีเจนี่เสน่ห์แรงไม่เบาทีเดียว
ครับ จริง จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกอย่างหนึ่งเลยว่าเวลาใครคบกับผมหมายถึงทีมงานเนี่ยนะครับเขาจะให้ผมเป็นนกต่อให้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วอาชีพดีเจด้วยอะไรต่างๆของเราเนี่ยจะทำให้มีสาวๆเข้ามาติดพันเยอะ
ถ้าเป็นแม่เหล็ก
ให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมพบข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจะชื่นชมเราก็จริงแต่ว่าคนที่จะคิดมาเป็นแฟนกับเราเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคิด
อ๋อ
เขาจะคิดไปเป็น อยากจะรู้จักกับช่างภาพแทนอยากจะรู้จักกับผู้ช่วยช่างภาพแทน
เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะเขามองว่าเราน่ารักก็จริงหรือว่าเราดูมีเสน่ห์ก็จริงหรือเราดูดีในสายตาเขาแต่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
แต่
เป็นแถวเลยนะครับ
โถ
ก็
ไม่
จริงๆแล้ว
กำลังคล้อยตาม
เขาชื่นชมเราก็จริงเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมองว่าโอ้เป็นดีเจเป็นพิธีกรเนี่ยคงจีบยากคงเข้าไม่ถึงคงเป็นแฟนด้วยยากอีกไม่นานคงเลิกแต่จริงแล้วนั่นเป็นภาพที่เขามองว่าเราเข้าถึงยากแต่ในความเป็นจริงไม่อย่างนั้นเลย
โอ้ในความจริงนี่คือโคตรกะล่อนเลย
เหรอคะ
สบาย <laughs> ยิ่งกว่าครับ
แล้วน้องๆวัยรุ่นเลยค่ะเพราะว่ามีคนพูดประ
เงาะเรียกพี่
<laughs>
เด็นนี้เยอะนะว่าเดี๋ยวนี้น้องๆวัยรุ่นก็มาหลงไหลกับดีเจแล้วก็บางคนอาจจะเพราะว่าเป็นวัยรุ่นบางทีความหลงไหลมันไม่ใช่แค่ชอบหรือไม่ชอบแล้วมันเป็นความหลงไหลอะ
ครับ อืม ครับ
คือ
ค่ะ
อืม
อย่างหนึ่งเนี่ยผม
มีไหมคะ
มีแน่ๆเลยนะครับก็คือว่าบางทีเนี่ยเจอกันในเทคปุ๊บเขาก็มาแล้วเขาจำได้พี่อรรณพเห็นในทีวีนี่คะวันนี้จัดรายการหนูฟังบ่อยนะคะก็จะตรงเข้ามาแล้ว
อืม
อืม
ก็สิ่งที่จะได้จากตรงนี้ก็คือเรื่องของการแลกเบอร์กันพี่มีเบอร์ไหมคะหนูมีเบอร์วันหลังมาเที่ยวที่นี่เชิญนะคะเดี๋ยวหนูพาเที่ยวพากินอาหารเอง
อืม นี่
อืม
ครับอันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่เราต้องยอมรับเลยว่าไม่ใช่ว่าผมหน้าตาดีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นคนที่คนเห็นบ่อยเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากทำมารู้จักว่าตัวจริงจะเหมือนกับในทีวีหรือเปล่า
โอ้โห อืม
ค่ะ
มีเยอะไหมครับไอ้ที่ว่าประเภทโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาวัยรุ่นอันดับหนึ่งก็ความรัก
ใช่
ความรัก
แฟนอกหัก
เยอะมากเลยปัญหาบางปัญหาเนี่ยเราไม่คิดว่าเขาจะถามเขาก็ถามเรา
อืม
อย่างเช่นที่อึ้งมากๆก็คือว่าเรื่องของแฟนเขาคบกันมานานแล้วเนี่ยแฟนขอมีอะไรด้วยจะให้มีอะไรด้วยดีไหม
อือฮึ ค่ะ
โอ้
ซึ่งเป็นปัญหาที่วัยรุ่นปัจจุบันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาจะคิดไปไกลกว่าที่เรามองเขา
อืม
อืม
คืออึ้งเลยเพราะเขาเรียนประมาณสักมัธยมปลายๆเท่านั้นเอง
เขาเอาไอ้ความรักหรือไม่รักเนี่ยมาเดิมพันว่าเนี่ยถ้าเกิดรักจริง
ใช่ครับ ว่าอยู่ๆแฟนหนูขอว่าจะมีอะไรด้วยเนี่ยพี่อรรณพคิดว่าควรจะให้ไหมควรจะทำยังไงดี
ก็
อืม
ประมาณนั้นเลยครับ
พี่อรรณพให้คำปรึกษาอย่างนี้ยังไงดีครับ
จริงๆแล้วพี่อรรณพมองเลยนะครับผมมองเลยว่าเรื่องของการที่จะมีเซ็กด้วยกันก่อนที่จะแต่งงานหรือว่าก่อนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเราขับรถจะไปจุดหมายปลายทางไหนสักจุดหนึ่ง
อืม อืม
อือฮึ
แล้วการมีเซ็กเนี่ยเป็นเหมือนกับทางลัด ในการที่จะไปถึงจุดนั้นเป็นเหมือนกับทางด่วนในการพาเราไปยังจุดหมายปลายทาง
อืม อืม
เพียงแต่มันต่างกันตรงที่ว่าการที่เราจะมีเงินขึ้นทางด่วนประหยัดเวลาไปยังจุดนั้นได้เนี่ยเราต้องมีความพร้อมด้านของเงินค่าทางด่วน
อืมอืม
เช่นเดียวกันเรื่องของการคบกัน2คนแล้วจะมีเซ็กเนี่ยมันต้องมีความพร้อมที่จะจ่ายค่าทางด่วนเหมือนกันก็คือพร้อมในด้านของคุณวุฒิวัยวุฒิเรื่องของทรัพย์หรือว่าเรื่องของความเหมาะสมทางสังคม
อืม
อืม
โดยส่วนตัวถ้าเกิดว่ามีความพร้อมจริงทางด้านของอายุด้านของวัยหรือว่าด้านของความรับผิดชอบแล้วเนี่ยอันนั้นมันจะเป็นทางที่ทำให้เราเรียนรู้กันได้มากขึ้นแต่สำหรับบางคนอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าทางด่วนเช่นน้องๆในวัยเรียนเนี่ยนะครับเขาต้องคิดถึงเรื่องของอนาคตเรื่องของถ้าท้องขึ้นมาทำไงหรือว่าเรื่องของอายุยังไม่เหมาะสมเนี่ย
อืม เข้าใจ
ก็จะแนะนำให้เขาบอกว่า ดูก่อนดีกว่ารอก่อนดีกว่ารอวัยที่เหมาะสมก่อนแล้วค่อยมีดีกว่าเพราะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องรีบทำเกินไปก็จะเป็นคำแนะนำที่ให้กับเขาคือจะมองกว้างๆมากกว่าในประเด็นนี้นะครับ
อืม อืม ครับ ถามต่ออีกนิดนึงแล้วคุณอรรณพเองเคยขึ้นทางด่วนแล้วหรือยังครับ
ขึ้นทางด่วนแล้วเหรอครับวัยปูนนี้นะครับ <laughs> วัยปูน
จะไม่เหลืออะไร
นี้ด้วยความที่ เก็บตังค่าทางด่วนได้แล้วนะครับแล้วเราจะไปรถติดทำไมล่ะครับใช่ไหมครับ
นี่ อ้าววันนี้เจอรักแท้แล้วหรือยัง
ตอนนี้เหรอครับ
รู้ว่าวันนี้น้องยังโสดอยู่แต่พบรักแท้เอาพวกมีแฟนแล้วหรือยัง
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็คือว่า ยังไม่มีครับยังไม่มีเราคิดว่าคงจะยังไม่มีไปอีกหลายปีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงาน
เพราะอะไร
ด้วยงานของเราไม่เป็นหลักแหล่งตอนเช้าต้องถูกจำกัดด้วยวิทยุ
อืม
ตามมาด้วยสารคดีทั้งหลายซึ่งต้องออกต่างจังหวัดด้วยแล้วก็
อ๋อ
ต้องไปทำพิธีกรนอกสถานที่ด้วยทำให้เวลาที่เราจะให้กับเขาเนี่ยไม่มี คือถ้าจะมีแฟนสักคนหนึ่งเราต้องมีเวลาดูแลที่ดีความรักถึงจะไม่ล่มนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยผมว่าถ้ามีเนี่ยล่มแน่ๆครับ
เคยล่มมาก่อนแล้วไหมคะเคยอกหักมาก่อน
เคยครับบ่อยมากๆครับ
แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
นี่ที่บอกเคยล่มนี่คือเคยมีแฟนมาแล้วแล้วก็ด้วย
ครับ
เคย
บทเรียนประสบการณ์นี้ก็เลยทำให้รู้เลยว่าไม่ work ยังไงก็ไม่ work
มันยากมากนะครับกับการที่ไม่มีแฟนไม่มีเวลาแล้วจะมีแฟนได้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมอาจจะเป็นคนที่จัดเวลาไม่ค่อยเก่งด้วยส่วนหนึ่งก็คือว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องงานเป็นอันดับแรกถ้า
ค่ะ
นัดกันจะไปดูหนังหรือไปทานข้าวปุ๊บถ้ามีงานติดต่อเข้ามาปั๊บเราก็สามารถที่จะยกเลิกกินข้าวกับแฟนได้ยกเลิกดูหนังกับแฟนได้เพื่อ
ฟุบ โอ้
ทำงานแล้วใครล่ะครับจะมาทนผมได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม ไม่แต่ถ้าเกิดแฟนนี่เป็นคนเข้าใจอย่างผมเนี่ยผมทำงานผมเข้าใจเลยนะบอกว่าเฮ้ยน้องหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อน
อืม อืม
น้องจอย
เออ
นี่งานนะอนาคตของเราอนาคตของพี่อนาคตของน้องงานมาก่อน
อืม อืม
แต่ผู้หญิงบางคนไม่เข้าใจ
เราอาจจะยังไม่เจอคนที่เข้าใจตรงจุดตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องอาศัยจังหวะแล้วก็การเจอคนที่เข้าใจทุกอย่างของเราด้วย
ตรงนี้เข้าไปสู่
อืม
การให้คำปรึกษาด้วยไหมคะเวลาน้องๆโทรมาเพราะว่าหลายอันจะมีประสบการณ์ตรงเช่นอกหักก็เคยอยู่ในอารมณ์อย่างที่
ครับ อืม อืม
อืม
น้องเขาถามกันว่าอู้ตอนอกหักหลายคนแบบวัยรุ่นนี่จะเป็นจะตายให้ได้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้เอาไปใช้ในการเวลาคุยกับน้องๆด้วยไหมคะ
ครับ อืม ก็เอาไปใช้ทุกอย่างเลยนะครับที่เราเคยเจอมาหรือว่าจากที่เพื่อนเราเคยเจอมาก็ดีเนี่ยเราจะเอาประสบการณ์เหล่านี้ไปเล่าให้น้องฟังแต่ไม่ได้เป็นการชี้ว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าจะให้สองทางเลือกกับเขาว่าถ้าทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นตามมุมมองของเราแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้เป็นอะไรจะมีคนถามว่าควรขึ้นทางด่วนหรือเปล่าทุกทีเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณพี่อาร์ตครับขอบคุณหมอ
น้องอนพนะฮะ
ค่
นะครับ
คุณอรรณพ
ะ
กิตติกุลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้อรรณพแล้วก็ How to be DJ นะครับ
ซื้อคู่เลยนะครับ
นี่ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปนะครับไขปัญหาลับกับดูเร็กซ์ในช่วงต่อไปของชูรักชูรสสักครู่ครับ